มาแล้ว ครับ ขบวน รถ สินค้า ตู้ คอนเทนเนอร์ขน เกลือ ขบวน ที่ห้า เก้าเจ็ดนะครับ จากต้นทาง สถานี มาบตาพุต ปลายทาง สถานี บ้าน กระโดนนะครับ กำลังจอด รอเวลา ออกแล้วนะครับผม วันนี้ได้หัวรถจักร ALSTHOM หมายเลข สี่หนึ่ง สามเจ็ด ทำขบวน มานะครับ แต่วันนี้ ก็มาถึงไวนะครับผมสำหรับ ขบวนนี้ ได้เวลาออกแล้วนะครับผม ออกแล้วนะครับ สำหรับขบวนที่ห้าเก้าเจ็ด นะครับผม เป็นขบวนรถตู้ เปล่านะครับ ที่จะต้องไป รับสินค้า ขนเกลือที่บ้านกระโดนนะครับผม ออกแล้วนะฮะ วันนี้มาไว มากนะครับผม ไปแล้วนะครับ ขบวนที่ห้า เก้าเจ็ด